สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไข่ยัดใส้นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าทำง่ายๆนะคะ สามารถทำรับประทานเองได้ในบ้านนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ เราก็ใช้เท่าที่เรามีในบ้านนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปเท่าที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงของเรากันเลยนะคะ เริ่มจากหมูสับนะคะ สับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ผักรวมค่ะ ผักรวมนะคะ ซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ ล้างละลายน้ำแข็งเรียบร้อยค่ะ หอมใหญ่นะคะ ยังไม่ทันจะซอยนะคะ ปอกล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่นะคะ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาลงมือหั่นหอมใหญ่กันก่อนนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปของเรากันเลยนะคะ เริ่มจากการผัดไส้นะคะ ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ หอมใหญ่ที่เราซอยไว้นะคะ หอมใหญ่หอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผักรวมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุง เครื่องกันเลยนะคะ หมูของเราสุกแล้วนะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายไปก่อนนะคะ ครึ่งช้อนก่อนเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อนใส่เยอะนะคะ ซอสหอยค่ะ 1 ช้อนชานะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเบาไฟลงแล้วเราก็จะชิมนะคะ ทุกเมนูของป้าเล็กจะผ่านการชิมนะป้าเล็กจะไม่ได้กะเอาเฉยๆเนาะ เพราะว่าแต่ละครั้งอ่ะเราทำไม่เท่ากัน เพื่อความมั่นใจเราก็จะชิมทุกครั้งค่ะ ขอเพิ่มซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะไส้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจียวไข่กันนะคะ ไข่ก่อนเราเอามาทำอาหารนะคะ ให้เราล้างเปลือกก่อนนะคะ ตีแค่พอไข่เขาเข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีจนขึ้นฟูนะคะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ ไข่ของเราก็ไม่ต้องปรุงรสด้วยนะคะ เราก็มาเจียวไข่กันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอติดกระทะ ไฟยังไม่ต้องแรงนะคะ เราก็จะกลิ้งนะคะ กลิ้งน้ำมันของเราไปให้ทั่วกระทะนะคะ เรากลิ้งน้ำมันทั่วกระทะแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันเรายังไม่ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเบาไฟลงค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตักไส้ของเราใส่เลยนะคะ ไส้ที่เราผัดไว้เนาะ ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ พับเลยนะคะ ชึบ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ยัดไส้ของเรานะคะ จานค่ะ คว่ำลงไปเลยนะคะ เรียบ วิธีการเอาออกของป้าเล็กเนาะ ก็คว่ำจานลงไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็ กระทะ คว่ำกระทะลงอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยเราก็จะได้ไข่ยัดไส้ ฝีมือเราเองนะคะ เห็นไหมคะ ผ่าสีนะคะ แล้วก็งัดออกแบบนี้ พับลงไปนะคะ ชึบ นี่นะคะ เราก็พับลงไปนะ อันนี้รู้สึกว่าจะกรีดลึกเกินไปนะคะ เกินความพอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ยัดไส้นะคะ หน้าตาก็ จะประมาณนี้นะคะ ความสวยอาจจะไม่ได้สัดส่วนวันนี้นะคะ แต่อร่อยนะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ เด็กๆจะชอบนะคะ ถ้าใครมีเด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ยลองทำเมนูนี้นะคะ เด็กชอบมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ